ไปหา
อ่ะเดี๋ยวต่อจาก PE ที่แล้วเลยนะครับเนาะตอนนี้
เงินตราสวดชม วิมานพี่
ก็ต่อไปก็
เลี้ยวซ้าย
ลม
จะเลี้ยวซ้าย
เข้าสู่ถนน
ลืม
นะครับ
หมายเลข 2
สัญญา
นะไปทางขอนแก่นนะครับเนาะขวามือก็จะเป็นอุดรนะครับเนาะ
เมื่อสา ยัน ไปทางนี้
ไม่
ทางขวา
เราจะไปซ้ายนะครับ มันไปขวาได้ไงก็ย้อนสอนดิพี่
โอ้มันย้อนสอน
ตายแล้วเครียดเลย โอ้โหก้อยเลย
ต่อไปบนถนนหมายเลข2อีก 25 กิโลเมตร
อืม อ่า
โอ้
ยายเขาจะให้ย้อนสอนแล้วก็อุบัติเหตุแน่นอนนะครับ อ่า ยายก็ขำนะครับเนาะ
เอา เจ้าแปรไปหัวใจ มันถูกปืนแทบล้ม ทั้งยื
เส้นทางนี้
นสะอื้นตรม จากไรไปหาเงินตราสวดชม
ไปทางขอนแก่นนะครับ
วิมานพี่ลม ลืมสัญญาเมื่อสา ยัน
อืม
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วเดี๋ยวยายขอลงไลฟ์ดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาพี่แดงไปขอนแก่น เหมือนกระลงกับบักจิตสมัยนั้น โอ้โห เมื่อย แต่ว่ามากับ พี่แดงไม่ลงหรอก พี่แดงนะใช้สมาธิอย่างหนักเลยพี่น้องตอนนี้
ไม่มีหลงไม่มีหลง อันนี้คือสำนักงานควบคุม
วันใดปิ๊กมา
น้ำ
อย่าลืมเด้อ
อ่า
ซื้อเสื้อยกทรงแรงเลยผากน้องบางเด้อ
สถานีสอบน้ำหนักนะ
อย่าง เนี่ยก็จะเป็น
สอบน้ำหนัก
นักมวยตี
เขารถบรรทุก
โอ้ย ขอยอยากอาบน้ำได้ขอยฮ้อน
อ๋อ นี่
โห แบตจนหมดเลยคุณพี่
เหรอ
ทำไงวะ โอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้าง ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ bye bye thank you โอ้นี่พี่ติ๋วตอนนี้นี่ยายอยู่ตรงอะไรวะ
อืม
ยกน้ำหนักอะไรวะพี่แดง
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักพี่
อ่ะชิงแชมป์โลก
อยู่อุตรดิตถ์
อีตาลาดุด
คุณยาย คุณยายถึงไหนแล้ว พี่แดงบอกพี่ติ๋วเด้
คุณยายถึงไหนแล้วอะ
ก็นี่ไงยาย
ยกน้ำหนัก
ตรงยกน้ำหนัก
เอากุมภาวาปี
กุมภาวาปี แล้วมันเข้าตรงไหนพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามไปเรื่อยๆนะผมจะให้ไปให้ถึงบ้านเลยอะ
พี่ติ๋วยา
อ่า
พี่ติ๋วต้องอยู่ในไลฟ์ยายตลอดพี่
รอ
แล้วก็ให้คุณกูลนะ
คุณกูล
มาอยู่ในไลฟ์ยายแล้วก็บอกทางเส้นทาง
เรารู้จักอยู่เส้นทางเนี้ย
คุณเล็กค่ะ
เคยมาแต่สมัยชาติที่แล้ว
โอ้โห เคยมาตั้งสมัยชาติที่แล้วว่าฉันพี่ติ๋ววันนี้กินข้าวลิงว่าแล้ว
อืม
บ่เป็นหยังดอกเนาะ ไปเรื่อยๆ
บ่เป็นหยังดอก
ตอนนี้อยู่กุมภวาปีแล้วเด้อ
ตอนนี้
อีกประมาณ 10 กว่ากิโล ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาอย่างเดียวค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ตรงมาอย่างเดียว ขวามือจะเป็นโรงงานน้ำตาล อ๋อ ขวามือจะเป็นโรงงานน้ำตาลเด้อ
ถ้าลงไอ้โรงเกลือไม่ใช่นะ
อ่ะ โรงน้ำตาลพี่ จะไปว่าอะไรโรงเกลือ เดี๋ยวมันก็มั่วดอก
ตรงข้าม
บอก FC ที่กลับบ้านไปกลับมาเลยเด้อ ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย สวัสดีจ้ามาดาม สวัสดีค่ะ
สวด จ้า
เอาแม่มา 2 ชั่วโมงแม่บรรลุ
เมื่อกี้ผมลงไป 2 ชั่วโมงกว่า
ฮะ
เออ
โอ้ย นี่นะยายนะไม่ถึงเลย
ผมลงไป 2 ชั่วโมงกว่าๆ เลยอะ
ก็บ่เป็นหยัง เราไลฟ์มาราธอนด้วย
เฮ้ย ไปแล้วก็เขียวอยู่ดิ
กล้วยอีเกิ้งติยาย โอ้ ห้วยยอ ห้วยเกิ้งติยาย บ่จักแล้ว จักห้วยหยังแล้วเนาะ ยังพากันไปตลอดอยู่นี่
ไม่ต้องกลัว มากับผมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอก มากับพี่แดงอ่ะ อยู่บริษัท MP 9999 พอถึงโรงงานน้ำตาลแล้ว ก็อีกประมาณ 1 กิโล แล้วก็จะเป็นเซเว่น
เซเว่นอีเลเว่น
โรงงานน้ำตาลอยู่ขวามือบ่พี่ อันนี้บ่
เดี๋ยวจะไปเหยียบยันหัวกระไดบ้านเลยนะ
<laughs> ได้ยินบ่พี่ติ๋ว พี่แดงบอกว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบจนถึงหัวกระไดบ้านว่าซั่น โรงงานน้ำตาลอยู่ห้วยเกิ้งจ้ะ ข้างทางจะมีข้าวหลามขายเรื่อยๆ
อ๋อ ข้าวหลาม
ตรงมา ตรงมาค่ะ จนกว่าจะถึงเซเว่นห้วยเกิ้ง
โอ้ นี่ดอกบัว เนี่ย บึงดอกบัว
บึงดอกบัวตอนนี้นะพี่
อ๋อ นักอะไรเนี่ย นคร
ไหนว่าบึง บ่เห็นดอกบัวเลยว่ะ
ไม่ ก็มีชื่อ มีรูปติดอยู่
โอ้ นานี่นา
นี่
สวัสดีค่ะ ป้าจำลอง สวัสดีจ้า
ขอนแก่น นาคี
หน้าก็มันพี่เอ๋ย จะล้างหน้า จะทาแป้งแต่งตัวใหม่ หน้ามันแดดร้อน
เดี๋ยวแวะ
แป้งมันออกเบิดแล้ว
เนาะ เดี๋ยวพายายเข้าไปแวะข้างคลองนะครับเนาะ แกจะอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวกลับไปให้
อาจจะเอาผ้าถุงมาเตรียมผ้าถุงตีโป่ง
ต้องแต่งหน้าให้สวยๆ เด้ ไม่งั้นไม่เอา ยายชอบแต่งหน้าสวยๆ
โอ้โห นะ
ตรงมาเรื่อยๆ ค่ะ ยังไม่ถึงป้ายแดง ยังไม่ถึงไฟแดงเลย พอถึงไฟแดงแล้ว ก็ตรงมาเรื่อยๆ
ก็ตรงไปเรื่อยๆ จนถึงวัง
ผ่านบ้านค่อยแล้วยาย
จนไปถึงไอ้วังค้างคาว
บัวแดง
นะ วังค้างคาว
ผ่านบ้านเจ้า เจ้าคือบ่ออกมาลัดข่อยฉัน เดี๋ยวออกไปรับตรงเซเว่นห้วยเกิ้ง เออ ดีดีดี แม่แม่เลยมาบ่ขอนแก่น มื้ออื่นพู้นแล้ว มื้อนี้ก็นอน
ขอนแก่น
นอนอุดรสิ จอดรถที่เซเว่นห้วยเกิ้งนะคะ จ้า แต่ว่ายังบ่เห็นห้วยอีเกิ้งสักอีเกิ้งเลย
อีเกิ้งคืออะไร อ๋อ พระจันทร์ ห้วยพระจันทร์เนาะ
วัตถุวัสดุ ว้าว บายบายเนาะ โอแซง
นี่นะครับ
ตอนนี้
วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้
อยู่
แม่ดวง
บ้านนาดง
บั้งข้าวหลามนะครับ แม่ดวง
บ้านข้าวหลามเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ โอ้ ใช่ นี่ไงพี่ติ๋ว เห็นแล้วบั้งข้าวหลาม เห็นแล้วบั้งข้าวหลามพี่ติ๋ว นี่ไง
มีแต่ข้าวหลามปลอม
มีแต่ข้าวหลามนะคะ
ไม่มี
เดี๋ยวจะซื้อข้าวหลามไปกินด้วย
นี่ร้านซ่อมจักรยานก็ยังมีข้าวหลาม
แน่ แน่ โห เก่งมากเลยพี่แดงสุดยอด
นี่
เกือบจะไม่ถึงว่ะ ตรงมาค่ะ ตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยว
ตรงไปเรื่อยๆ
เลยตรงมา ตรงมาจ้า ว้าว บายบาย
ยูโฮ
จ้าพี่ นี่นี่นี่ข้าวหลาม
ข้าวหลามนะครับเนาะ
นี่นี่นี่
นี่ข้าวหลามเนี่ยเขาทำอะไรของเขานะ
โอ้โห ควักจังเลย
ควัก
ควักจังเลย ไม่ควักก็จะจอดชื่ออยู่ค่ะ
เนาะ เห็นไหม เขาชะเง้อชะแงข้าวหลาม
จอดไหมพี่ กิน
ข้าวหลามอะไรนะ
กินไหม
ข้าวหลามใหม่
ข้าวหลามหมูปิ้ง
เหรอ ใหม่
ใหม่อะไรอ่ะ
ข้าวหลามใหม่ไง เออ คือไม่เก่าอ่ะ เอาง่ายๆ เนาะ โอเคนะ FC ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วย ขอบพระคุณมากนะครับ